นิยามภาพถ่ายของฉันคือแบบว่าภาพถ่ายมันเก็บความทรงจำณช่วงเวลานั้นไว้ค่ะถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแต่คือกลับมาดูภาพถ่ายมันก็ยัง คงเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญสิริมา สะโสดาค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 สาขาศิลปะการถ่ายภาพ วิทยาลัยเพาะช่างค่ะ ผลงานชื่อ ภาพถ่ายสินค้าเพื่อการโฆษณาค่ะ เป็นแบรนด์น้ำหอมชื่อแบรนด์ชาโมค่ะ คอนเซปต์เกิดจากการอยากสนับสนุนแบรนด์ไทยที่เพิ่งเริ่มทำแบรนด์ใหม่ค่ะ และยังไม่มีภาพ ad ที่น่าสนใจค่ะ เป็นเทคนิคการจัดองค์ประกอบค่ะ แล้วก็เทคนิค ภาพถ่ายหุ่นนิ่งค่ะ ความยากง่ายคือการจัดองค์ประกอบค่ะ ที่แบบว่าไม่ให้มันดูซ้ำมุมเดิมกันจนมากเกินไปค่ะ มันต้องเล่นในหลาย ๆ รูปแบบเล่นในหลาย ๆ พ็อปค่ะ มันก็เลยเกิดความยากง่ายตรงนี้ค่ะ ว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ซ้ำกันจนเกินไป คุยค่ะ ต้องติดต่อกันว่าเขาอยากได้เป็นแบบว่าแบรนด์ภาพแบรนด์ที่มีความสนุกสนานค่ะ แล้วก็สีสันน่ารักค่ะ ของที่ทำนะคะ ก็จะเป็นแนวธีมคริสต์มาสค่ะ ก็อยากให้ภาพถ่ายชุดนี้ค่ะ เมื่อคนที่มาดูนิทรรศการค่ะ ได้รู้จักแบรนด์มากขึ้นจากภาพถ่ายของตัวฉันเองค่ะ ก็มีความคาดหวังแค่อยากให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ แล้วก็อยากให้มีการแบบ ว่าแนะนำเครื่องหอมที่คนไทยแบบทำขึ้นเองค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุน ผลงานชิ้นนี้ด้วยค่ะ IG esrmmxx ค่ะ สามารถมาดูผลงานได้ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ สามารถมาดูนิทรรศการ ที่ poh_chang ได้ค่ะ ชื่อนิทรรศการแตกลายค่ะ